ไอสัตว์ของพวกนี้มันต้องศึกษาว่ะ
เป็นเหี้ยอะไรเอาตีนกูไปศึกษาไหม
จากสภาพ
เนี่ยง่ามนิ้วกูเนี่ยมีมีมีเล็บขบด้วยเนี่ยอยาก
ตอนนี้ก็ เล่นแรดเหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมที่ว่าเปลี่ยนมือแก๊กเป็นคนใหม่ คือดาวเรืองม่วงเขียว แล้วก็สะใจอ่อน ใครแย่งมึง ได้เหรอตอนนี้ยืนเล่นได้อยู่ใช่ไหม เอ้ยคิดแป๊บเดียวกูจะเอาตัวอะไรเล่นเล่นเมดดีวะ เบื่อแรดแล้วอ่ะ เล่นสองตายอีกเนี่ย มาแกตก้า จะเมกาเลีย เอ สิบหกเนี่ยไม่เอาดีกว่าเหี้ย ไว้ไว้ใจแรด
ไม่เก่งเยอะเลยไม่เก่งเยอะ
พูดมากกว่าเหี้ย ทุกคนต้องกลัวความ ถ้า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 กูชนะตาเนี้ยคือกูก็ขึ้นได้เลยน่ะไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งโยนเกมกันแน่เลยเหี้ยไอ้สัตว์ เหี้ยเดี๋ยวแม่งโยนเดี๋ยวแม่งแอบโยนเกมให้กูอยู่อยู่แพทเหมือนเดิมแน่ๆเลย
ไอ้พวกสู้นะเว้ยมึงเจอกับมวยไทยนะเว้ย มึงมวยทั้งแข่ง
มันน่าสนุกดี มาเลยมันสู้กันเลยดีกว่า เหี้ยเสี่ยว
เมื่อกี้กูเป่าแก่แล้วตั้งแต่ไปส่งชุดเกียรติเนี่ย
ทำไมพระอิศวรไม่ได้ตรงนั้น สภาพเลยมึงก๊อปคำพูดคนอื่นเข้ามา อุ้ยยัดเข้แม่งไอสัตว์ ไม่บอกเก่งนี่กูบอกทรงเลย
เออยังไม่สารคามเลย
เอ้ยไอ้เหี้ยโดนคีบไอสัตว์ กูเนี่ยโดนแล้วดักอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วมั้งเนี่ยยังไม่ตายเลือดเลือดก็ยังเต็มอยู่เอ้ยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยให้ให้ต่อตาย ดักกลับให้ละ เอาไอ้เหี้ยลัด จังหวะอาร์มบอกไอ้หาทำไมเป็นจังหวะเดินกับที่กูโดนลัดเลยวะ
เอาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้สัส
แม่งพูดแทนกูไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเอ้าไอ้หา
คุยเลยแต่เขายืนชุมนุมกันอยู่ที่เรามีคอนแทค
แทงตูด
เล่น เยอะนี่
แหลกคาตูดเลยอะ
อยากเอารู้ แล้วแหลกค้ากับโมกูนี่แหละ
เฮ้ยดึงดิแก๊กดึงดิ
ไอ้เหี้ยไอ้พ่อมึงด่ามา
สมองหมาเลย ไอ้เหี้ยนี่แม่งสมองหมาไปแบบ
สมองขี้หมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะแล้วที่มันข้ามมีทรงอย่างนั้นอ่ะมีทรงไปอย่างนั้นอ่ะแบบไม่ได้ เหี้ยเกือบกดอติแล้วกู
ดูจากทรงแล้วอ่ะแขกเขาน่าจะไม่ได้อาบน้ำเหลืองเต็มเลย
นี่มันขี้
ไอ้เหี้ยชุบขี้ว่ะไอ้เหี้ยแค่ชุบขี้
หรือเวลาเขาอยากจะโดนคอมโบ
ถ้าเกิดแกล็กมันมาแย่งกูกูก็ไปแกล็กต่อเลยแต่
เออแก๊กข้างล่างโดนหนักแล้วเดี๋ยวไปช่วยแก๊กก่อน
โอ้ยโอ้ย
โหเฮ้ย carry ก็เดินช้าจังเลยมึงติดมึงได้ใส่รองเท้าไปเนี่ย กลัวมีตะปูตะปูอยู่ตรงนั้นนี่ไง
ตะปูตักตีครับ
ไอ้เหี้ยแก๊กแม่งไม่ได้ดูดเลยกูกูกูถ่ายออกเดียวเลยไอ้เหี้ยแก๊กไม่ได้ดูดเลย
โอ้ยกูตายที่แล้วอ่ะ
ไม่เห็นมึงงี้ นายท่านครับที่นี่มีช้างไหมไม่มี
เฮ้ยฮะ
หมาไม่มี
เอาไอ้สัตว์
ไม่มีม้าที่นี่มีม้าที่ไหนหรอไม่มี
เอาเอา
ไม่มีม้า เฮ้ยเหี้ยมึงเห็นไหมด้านล่างด้านล่างเขากำลังมีธุระอะไรกันอยู่อะ มันโดนแย่งมังกรได้เยอะ
ราคา
เหี้ยนี่ลาดกูไอ้สัตว์ กูกูต้องกูกูต้องถวายขอให้มึงแดกเหรอฮะไอ
เดี๋ยวพาไปต่อดีลมอี
แม่งมุมนี้มันดูยากว่ะเหี้ยแบบ มันเป็นมุมใต้อ่ะแล้วแบบเราอยู่เหนืออะไรเงี้ยแล้วเราจะไปใต้ได้ไงวะ
เอากูขับ
ว้าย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 
เหี้ยไม่ต่อยมวยไทยแตกเลย
ยี่ยี่ยี่จะชี้แหม่ม
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูนักมวยกูนักรบ
เสือเก่ง
แต่งตัวอะไรวะ
เก่งเหรอ เขาปวดเขาปวดมาก ไอ้บูมึงเข้าไปในเหี้ยเหรอ
ชักว่าวมั้ง <laughs> กูเข้าไปแล้วกูได้คิวเนี่ยเฮียเข้าไปกูดูดูดีชิมแปนซีกินกล้วยบ้างไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย
เด็กกล้วยไงเด็กกล้วย
เฮ้ยอ้าวไอ้เหี้ยกูหลบทำไมเนี่ย
เออไอ้เหี้ยกูกินตายหาเลย หาเรื่องแบบ
ดึงไหม ไม่ดึงวะ ไม่ดึง แต่ไม่ได้ดิ แบบพ่อของตาย
เออเหี้ยแล้วกู
กูต่อเล่นผี
เฮียนี่หนักกว่ากูเลย
เอาเลยพูดเออขายมา
เฮ้ย
เยี่ยถอยถอย
ยิงกูใจ
ขวาน damage ไว้ damage ไว้ ไปเข้าไป ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งกลับมาล้านไอ้เหี้ยนี่แม่งล้านจังวะ
นี่ได้กลับมาร้านดิ
ล้านมังกรนี่
เดี๋ยวรอ
ยืนรอไอ้เหี้ยโคตรน่าเกลียดเลย
เฮ้ยยืนดูให้ว่าดีมาก่อนคนเดียว
โอ้ยเหี้ยแม่เหี้ย
เอาแย่
เหี้ยหนัก
ครั้งที่แปดแล้วเนี่ย
หวานอะไรเนี่ย
ไม่หิวข้าววะเหี้ย
อ้าวไม่ไปกิน
ไม่หิวอ่ะ
อ้าวเหี้ย
จะปิงอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยไอ้สัตว์
เที่ยวตีไหนสัตว์
โอ้เหี้ยเล่นอัดคลิปแม่งไม่รู้อ่ะทำไมเวลาอัดคลิปแล้วกูไม่ได้โชว์ศักยภาพเลยวะ ถ้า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 กูไม่อัดคลิปเลยป่านนี้กูนี่แล้วใส่ล้านคิวแล้ว
ดูอะไรของมึง ดูอะไรของมึง
เฮ้ยปาไฟเมาเอ้ยปาปาไฟเมาเหี้ยปาไฟเมา
ไปเมา
ป่าไฟเบ้า ป่าไฟเบ้า
ขมเมากาย
แมงเม่าไงแมงเม่า
โอ้ยยังดึงเหี้ยมึงเนี่ย กูอยากแบบทำแบบจังหวะสวยๆเทพๆอะ
เอ้พอเลย เดี๋ยวก็จะขึ้น
กูไดสมอนแล้ว
เป็นเหี้ยอะไรเอาตีนกูไปศึกษาไหม
เอาไม่ได้ไปเลยไป
นี่พระเจ้าไอ้เหี้ยพอ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กูบูทใหม่นะกูบูทใหม่นะ เจอสาวเออแอดยังไงวะ
ในในสามในสามคน
เฮ้ยสาวสาวเล่นคิวเลนด้วยเฮียค่าเขาไปเยอะอยู่นะ
แล้วขายเขาทำไมวะ
แล้วแล้วแม่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่เล่นแรดอะแม่งเป็นหน้าแมวอะ ไหนมาดูแรดดิ ใช่เหรอเนี่ยแรดฟรีไหมเนี่ยเฮ้ย ไอ้ฟานมันเล่นแรดแต่มันไม่มีตัวแรดด้วยอะไรวะ เออสู้ๆครับ เพื่ออนาคตของประเทศไทยไอ้ตัวออกไป